สวัสดีครับ ก็ไม่ได้มีเรื่องร้ายๆทั้งหมดนะครับ เรื่องดีๆก็มีอยู่นะครับ ตามที่ขอไว้เลย ที่ผมขอก็คือมี away goal สักสองลูก แล้วก็ถ้าเป็นไปได้ก็ขอให้ผลลัพธ์ออกมาเป็นชนะนะครับ หรือ clean sheet ได้ตามที่ขอหมดนะครับ ก็ถือว่าเกมนี้การจัดตัวเนี่ยเหมือนเกมล่าสุดเลยที่แพ้เลสเตอร์ จัดตัวเหมือนกันเดี้ยเลยนะครับ แต่เกมนี้นี่โอซานคาบักเนี่ยเล่นแล้วดูเพลินตาขึ้นนะครับ ก็ยังมีจังหวะที่ไม่เนียนนิดๆหน่อยๆนะครับ แต่ว่าโอ้โหดีกว่าเดิมเยอะมากนะครับ แล้วก็อาริซงเนี่ยก็ยังดูไม่มั่นใจนะครับ จากจังหวะเวลาที่จะต้องเตะบอลด้วยเท้าเนี่ยนะครับ มีอยู่ลูกหนึ่งเนี่ยเตะบอลเกือบจะไม่พ้นหัวคู่ต่อสู้นะครับ ถ้าโดนดักได้ก็แย่อีกลูกหนึ่งก็เตะออกข้างสนามไป แต่เอาละนะครับ เกมนี้เมื่อชนะนะครับ ก็ถือว่าอะไรเรื่องอะไรที่มันไม่ค่อยดีนักเนี่ยก็ลืมๆมันไปเถอะนะครับ ถ้าจะมาจับผิดทั้งหมดเนี่ยมันคงไม่ไหว จากการจัดตัวเนี่ยเห็นแล้วเนี่ยหลายคนก็ถอดใจเหมือนกันนะ แต่ว่าผมก็เชื่อว่าคล็อปเองเนี่ยก็ต้องมั่นใจอะไรบางอย่างนะครับ ก็ถึงโอเคจัดตัวแบบเดิม ก็ดูจากการเล่นเนี่ยการชิงจังหวะกันเนี่ยนะครับ ทั้งสองทีมก็ press เร็วแล้วก็ผู้เล่นของไลป์ซิกนะครับที่ตามประกบมาเน่เนี่ยก็คือมูคิเล่โอ้โหแบบในช่วง ยี่สิบ นาทีแรกเนี่ยแทบจะสิงมาเล่มาเน่เลยนะครับ มาเน่เนี่ยแทบจะจับบอลไม่ได้เลย แล้วก็จังหวะที่โอโม่เนี่ยโหม่งไปชนเสานะครับแล้วบอลกระดอนมาแล้วก็นี่แหละนะครับก็เป็นมูคิเล่นี่แหละนะครับที่ไปตัดจังหวะที่มาเน่เนี่ยจะพลิกบอลแล้วก็สวนกลับ มาเน่เล่นยากมากครึ่งแรกนะครับ คือทางซาร่ายังเล่นง่ายสักกว่านะครับ แล้วก็ในส่วนของเจ้าบ๊อบบี้เนี่ยก็ยังพอมีพื้นที่เล่นพอสมควร แต่ดูเหมือนทางไลป์ซิกเนี่ยนะครับจะกลัวมาเน่มากกว่านะครับ แล้วก็ครึ่งแรกไล่บีบไล่เบียดไล่ตัดนะครับ เราก็มีจังหวะหลุดที่สวยไลป์ซิกน่าได้ประตูก่อนด้วยนะครับ แต่ก็จบครึ่งแรกไปด้วยการครองเกมที่ liverpool มากกว่านะครับ ก็คือ ห้าสิบแปดต่อ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็โอกาสยิงนะครับ ก็ แปดต่อ สี่ เข้ากรอบทีมละหน แต่ว่าไลป์ซิกกับ liverpool ก็ไม่มีใครได้ประตูนะครับ แล้วครึ่งหลังมาเนี่ยนะครับ เริ่มต้นปุ๊บก็เกือบเกือบโดนเลยนะครับ เพราะว่าเอ็นคุนคูเนี่ยวิ่งตัด line center นะครับ แล้วก็เจ้าโอซานคาบักเนี่ยก็ยืนตำแหน่งไม่ดี ก็เลยทำให้ เฮนโดเนี่ยต้องควบมานะครับมาปิดพื้นที่แล้วก็อาริซงก็ป้องกันดีนะครับก็คือปัดบอลในจังหวะที่เอ็นคุนคูยิงสวน ก็ติดมือนะครับก็ต้องให้เครดิตอาริซงนะครับก็คือนี้แหละอาริซงเนี่ยอาริซงแบบที่อยากเห็นนี่แหละคือไม่ต้องเล่นเหนือชั้นมากกับลูกเล่นด้วยเท้าเพราะดูเลยเนี่ย มันมันไม่ใช่เรื่องที่เจ้าตัวเนี่ยจะมีทักษะที่ดีขนาดที่ผู้เล่น outfield เล่นนะครับแล้วก็ ในนาทีห้าสิบสามเนี่ยก็เป็นประตูนะครับเป็นจังหวะผิดพลาดของทาง ทีมไลป์ซิกเองนะครับ ซึ่ง เป็นบอลที่ จากจังหวะฟาวล์นะครับ เอ็นคุนคูเนี่ยแจกหมากให้กับเจ้า คาบักของเราเนี่ยนะครับก็ขึ้นโหม่งแล้วมีแถมศอกปากแตกเลยนะครับคาบักก็ออกไปปฐมพยาบาล ผู้เล่น liverpool ก็รอคาบักกลับลงสนามนะครับก็ พอลงสนามปั๊บ ก็เขี่ยบอล ให้เฮนโดเฮนโดก็ฉีกตัวเองไปค่อนฝั่งซ้ายแล้วก็แตะบอลเงยหน้าเปิดเลยนะครับเปิดวัดเลย โดย เป้าอยู่ที่เจ้าบ๊อบบี้นะครับเจ้าบ๊อบบี้ก็พยายามจะเก็บบอลลงแต่บอลมันลอยมาสูงนะครับบอลมันติดปลายเท้าหน่อยหนึ่งแล้วก็ถูกบีบจากข้างหลังด้วยนะครับ บอลตกมาเนี่ยนะครับแล้วก็เป็น คัมเพิลเนี่ยนะครับ ได้บอลก็จ่ายคืนเพื่อนนะครับโครสมัน แต่ว่าโครสมันเนี่ย บอลมันไม่ตรงตัวสักเท่าไหร่นะครับทำให้โครสมันเนี่ยซึ่ง จังหวะนั้นเนี่ยไม่พร้อมนะครับ บอลก็เลยผ่านโครสมัน แต่ตรงนั้นเนี่ยซาร่าเนี่ย ซอยเท้ารออยู่แล้วนะครับก็ควบวิ่งเข้าไปตัดก็พาบอลจี้เข้าไปแล้วก็ ยิงสวนกูลักซี่เข้าไปนะครับ แล้ว กำลังลงข้อมูลอยู่เลยนะครับยังไม่ทันอะไรเลยนะครับในนาทีที่ห้าสิบแปดอีกห้านาทีเนี่ยนะครับก็เป็นประตูของเจ้าณเดชน์ของเรานะครับซาดิโอมาเน่ ก็เป็นจังหวะเปิดจากข้างหลังอีกเหมือนกันนะครับอุมปาเมกาโน่เนี่ยนะครับโอ้โหจั่ววืดนะครับลูกนั้น คือพอบอลทิ้งมาปั๊บ มาเน่ก็พลิกเลยนะครับอุมปาเมกาโน่ก็ควบมาแล้วก็ทิ้งตัวที่จะ เสียบบอลแต่เสียบไม่โดนนะครับ มาเน่หลุด โล่งขึ้นไปเลยแล้วก็ซาร่าก็วิ่งประคองมานะครับทำให้คูลักซี่เนี่ยนะครับอยู่ในสภาพสองจิตสองใจนะครับ ก็คิดว่ามาเน่เนี่ยมีโอกาสจ่ายให้ ซาร่ามากนะครับ ก็กักกักไว้ว่าเผื่อจะพุ่งนะครับแต่มาเน่เนี่ยเลือกยิงเสาแรกนะครับคูลักซี่ก็เลย ไม่ทันกลายเป็นเสียไปสองประตูนะครับ จากนั้นความเข้มข้นของไลป์ซิกก็เกิดเลยก็คือ press หนักแล้วก็ใช้พลังงานเยอะนะครับบทบี้เพื่อเอาประตูคืนแต่ก็ทำยังไงก็ไม่ได้นะครับ liverpool ก็เปลี่ยนตัวเพื่อพักผู้เล่นนะครับเพราะว่าเจ้า บ๊อบบี้กับเตียโก้เนี่ยนะครับก็วิ่งค่อนข้างเยอะนะครับพอดูจากสถิติในครึ่งแรกเนี่ยสองคนนี้วิ่งเยอะเลยนะครับก็เอา บิ๊กชักลงไปแล้วก็เอาออกซ์ลงไปแต่ เกมมันเข้มข้นมากนะครับสองตัวลงไปเนี่ยก็พยายามช่วยนะครับขยันวิ่งมากนะครับแต่ว่า มันเก็บบอลไม่ได้เลย ก็ต้องเข้าใจนะครับว่าคือคนเล่นมาประมาณ หกถึงเจ็ดสิบ นาทีเนี่ยนะครับ กับคนที่ถูกเปลี่ยนลงไปเนี่ยจังหวะ แล้วก็อากาศที่มันเย็นนะครับ แล้วคู่ต่อสู้เนี่ยก็เป็นผู้เล่นชุดเดิมๆก็เริ่มมีทยอยเปลี่ยนบ้าง ก็ทำให้ทั้ง บิ๊กชักแล้วก็ ออกซ์เนี่ยนะครับ คือไม่สามารถเก็บบอลแล้วก็เล่นบอลได้ตามที่ต้องการจริงๆเนี่ย มันแทบจะไม่มีทีมไหนเนี่ยได้มีเวลาเล่นกับบอลเลยประตูที่เราได้ก็เป็นลักษณะ ฉับฉวยนะครับก็คือชิงจังหวะเป็นบอลลักไก่มาจากแนวลึกทั้งนั้นเลยนะครับ แล้วก็ จบเกมไป ด้วยสถิติการครองบอลก็คือเจ้าบ้านนะครับก็คือไลป์ซิกเนี่ยครองบอล สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ liverpool ครองบอล ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็กระตื้นขึ้นมานะครับสำหรับการครองบอลเพราะว่า liverpool เนี่ยพอได้สองประตูแล้วเนี่ยก็เริ่มมั่นใจแล้วนะครับ โอกาสยิง ไลป์ซิกเนี่ยสิบสองหนนะครับเข้ากรอบสี่ไม่มีประตูเลย liverpool เนี่ยมีโอกาสยิงน้อยกว่านะครับก็คือสิบครั้งแต่ เข้าประตูแค่สองแต่ไอ้สองครั้งเนี่ยมันก็เป็นสกอร์นะครับสองหรือศูนย์เป็น away goal ล้วนๆแล้ว clean sheet ด้วย โอ้แบบเหมือนฝันเหมือนที่ขอไว้เลยนะครับว่าขอสักสองประตู away goal แล้วก็ถ้าเป็นไปได้ก็ขอให้ชนะนะครับก็ได้ตามที่ขอทั้งนั้นเลย ใบเหลืองก็ ไลป์ซิกเนี่ย เล่นไปห้าใบนะครับส่วน liverpool เองก็สองเซนเตอร์เรานี่แหละนะครับที่เจอใบเหลืองนะครับ อ่ะมาดูคะแนนผู้เล่นเลยดีกว่านะครับอลิสยังดูไม่มั่นใจจริงๆงั้นคืออลิสเนี่ยผมสังเกตในเรื่องการใช้เท้ามานานแล้วจะเปิดได้ดีก็ต่อเมื่อมีเวลานะครับถ้าคู่ต่อสู้บีบดีๆเนี่ยอลิสเนี่ยก็ออกอาการโลกลักอันนั้นใช่เลยนะครับแต่ว่าจังหวะเซฟจังหวะการบีบพื้นที่ หรือสมาธิเนี่ยนะครับเข้มข้นกว่าที่ผ่านมามาจริงๆ คือหลายๆจังหวะเนี่ยก็ต้องบอกว่าบอลที่ตัดเข้ามาเนี่ยอลิสเนี่ยก็ช่วย ทำให้แนวรับเนี่ยมันเล่นง่ายขึ้นนะครับแล้วก็เซฟสวยๆในจังหวะที่เอ็นคูนๆไปด้วย เครดิตเกมนี้ก็ต้องให้อลิสนะครับถ้าไม่นับว่าจังหวะเวลาโดนบีบแล้วเปิดบอลแล้วก็มีอาการเห็นชัดว่าไม่มั่นใจนะครับ ผมให้ไปอลิสไปเจ็ดนะครับ เฮนโด ก็โดดเด่นเหมือนเคยนะครับแล้วก็ที่มาของประตูแรกเนี่ยก็เป็นการเปิดบอลของเฮนโดนี่แหละนะครับซึ่ง ไว้ใจได้จริงๆนะครับคือเป็นทุกอย่างเลยเป็นเหมือน quarterback นะครับเปิดบอลจากแนวลึกแล้วก็บอลของเฮนโดเนี่ยก็มีคุณภาพจริงๆแล้วก็ประกอบกับ ทางไลป์ซิกเองก็พลาดด้วยในเกมรับเนี่ยนะครับเฮนโดเนี่ย ก็ชิงจังหวะมงหรือการอ่านจังหวะตัดนะครับอาจจะมีจังหวะสื่อสารบางจังหวะที่การยืนลายเนี่ยไม่ดีนักนะครับแต่ว่าเฮนโดก็ช่วยได้เยอะเลยนะครับก็เฮนโดเนี่ย เครดิตในเกมนี้ผมก็ให้ไปเจ็ดนะครับโอซานคาบักเล่นดีขึ้นมากๆนะครับดีขึ้นมากๆเลยคือแทบไม่เห็นจังหวะไหนที่มันมันขัดลูกตาเลยนะครับแต่มีจังหวะหนึ่งนะครับที่พยายามจ่ายแบบได้เสียแล้วก็โดนตัด สวนกลับกลางทางเนี่ยอันนี้ก็ดูแบบมีเสียวๆอยู่บ้างนะครับแต่ว่าภาพโดยรวมเนี่ยผมว่าโอซานคาบักเนี่ย เห็นชัดเลยว่าเฮ้ยเริ่มยกระดับแล้วก็ความมั่นใจจังหวะการเล่นไม่มีลื่นไม่มีอะไรเลยนะครับแล้วก็จังหวะที่จะชิงจังหวะตัดก็ใช้ได้นะครับหรือจะคอยเก็บจังหวะสองก็ใช้ได้ ก็ เกมนี้ชนะไป สองศูนย์ โอซานคาบักก็ได้คะแนนสูงนะครับ เจ้าร็อบโบเนี่ยเกมนี้สมาธิดีแต่ช่วงต้นๆเนี่ยมีเสียวนะ เจ้าร็อบโบเนี่ยดูเหมือนจะยังไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่นะครับแต่หลังจากนั้นเนี่ยก็คือร็อบโบคนเดิมนะครับเล่นในระดับที่น่าพอใจเลยแหละนะครับ คู่ต่อสู้ก็จู่โจม ทางริมเส้นสองข้างก็ค่อนข้างค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ผู้เล่นตัวเร็วๆนะครับตอนหลังฮวางฮีชานมาเนี่ยนะครับ คือไปยืนค่อนฝั่งซ้ายเนี่ยเร็วจริงๆนะครับแหมเราน่าจะซื้อฮวางฮีชานมากกว่านะครับเราน่าจะเลือกผิดเพราะฮวางฮีชานเนี่ยโอ้โหแบบจี๊ดจ๊าดน่าดูเลยลงเป็นตัวสำรองนะครับ เจ้าร็อบโบเนี่ยเกมนี้เนี่ยคะแนนจะด้อยกว่าเพื่อนนิดนึงนะครับผมให้ไปที่ หกจุดห้า แล้วกันจริงๆใกล้ๆเจ็ดแหละนะครับ ลูกเปิดได้เสียไม่ถึงกับมีแต่ว่าหน้าที่ในเกมรับโอเคการซิงกับเพื่อนก็ใช้ได้นะครับการช่วยบีบในแดนกลางก็โอเคนะครับแต่ว่ายังไม่ดีพอเท่าที่ควร เทรนต์เนี่ยนะครับ เริ่มมีคน cover แล้วก็ทำหน้าที่ดูภาษากายนี่เห็นเลยว่าความมุ่งมั่นความกระตือรือร้นแล้วก็ ดุดันแล้วก็เข้าแบบเข้าก็คือ ในพรีเมียร์ลีกเนี่ยนะครับคู่ต่อสู้ถ้าลากจี้เนี่ยเทรนต์จะมีปัญหานะครับแต่ เกมแบบนี้เนี่ยก็คือ เทรนต์อาศัยจังหวะการดักก็เป็นคนที่ดักบอลได้เยอะมากๆนะครับแล้วก็เปิดบอลดีด้วยนะครับก็เทรนต์เนี่ยผมให้ไปที่เจ็ดแล้วกันนะครับคือให้เท่าๆกับเฮนโดกับคาบักแล้วกัน ในแดนกลางเนี่ย ไวนาดุม ผมเห็นไวนาดุมเล่นแล้วเนี่ย คือมันมันไม่มีเวลาเก็บบอลเลยนะครับคือการบีบของทางไลป์ซิกเนี่ยมันดีจริงๆนะครับ ไวนาดุมเองก็พยายามเล่น แล้วก็ขยันขันแข็งในวิ่งปิดพื้นที่อะไรโอเคเลยแต่ว่า เวลาจะเก็บบอลไว้กับตัวหรือเพื่อจะเล่นเซตจังหวะขึ้นมาเนี่ย มันแทบไม่มีเวลาให้เล่นจริงนะครับ ก็ต้องยอมรับว่า คู่ต่อสู้บีบดีนะครับไวนาดุมเนี่ยเกมนี้เนี่ยผมก็ให้ค่อนข้างน้อยสักหน่อยหนึ่งให้สัก หกถึงหกจุดห้า แล้วกันนะครับ เตียโก้เกมนี้มีจังหวะสวยๆนะครับที่ เข้าไปชิงจังหวะตัดบอลแล้วการแก้ press ดีแล้วก็จังหวะชั้นเชิง ที่ใช้นะครับในเกมนี้เนี่ย คู่ต่อสู้เนี่ยมันมัน ไม่บีบหนักในแดนกลางเท่ากับเลสเตอร์แต่จริงๆก็หนักอยู่นะครับคือ ถ้าดูจาก work rate เนี่ยนะครับผู้เล่นไลป์ซิกเนี่ย work rate เหนือกว่าเราเยอะเลยนะครับวิ่งเยอะกว่านะครับ แต่เตียโก้เนี่ยก็แก้ปัญหาได้ก็คือส่วนหนึ่งก็คุ้นเคยนะครับทีมจากเยอรมันนะครับเตียโก้เนี่ยเกมนี้ก็ถือว่าเป็นกองกลางที่ผมว่าเด่นใช้ได้เลยนะครับผมให้ไปเจ็ดนะครับเคอร์ติสโจนเกมนี้เนี่ยแทบจะไม่มีจุดที่บ่นเลยมีอยู่จุดหนึ่งนะครับจังหวะที่ได้บอล ให้เจ้าบ๊อบบี้แล้วเนี่ยตัวเองเนี่ยไม่พร้อมที่จะเล่นต่อนะครับคือเจ้าบ๊อบบี้พอได้ปุ๊บก็แตะคืนเลยนะครับ กลายเป็นว่า พอแตะคืนมาเนี่ยเคอร์ติสโจนไม่ได้ออกตัวนะครับ ก็เป็น แนวรับของไลป์ซิกเนี่ยตัดไปได้แต่ภาพโดยรวมโอเคเลยแล้วก็ ไอ้ลูกที่จ่าย ให้มาเน่หลุดเนี่ยนะครับ ลูกนี้ ลงว่าเป็นสถิติของการ assist ของเคอร์ติสโจนก็คงเป็นจังหวะที่ลงไปช่วยอยู่ประมาณหน้าแนวรับนะครับแล้วก็พอได้บอลปุ๊บก็เปิดยาวนะครับแล้วก็บอล มัน พุ่งได้ดีแล้วก็ ทำให้มาเน่เนี่ยได้ชิงจังหวะคุบกับอุมปาเมกาโน่นะครับก็หลุดไปนะครับภาพรวมในโจนส์เนี่ยถ้าเล่นแบบนี้เรื่อยๆเนี่ยผมว่าเริ่มมาแล้วก็คือไม่ยึกยักไม่เป็นคนที่ทำให้จังหวะของเพื่อนเสียนะครับ มีแค่จังหวะโอเคแล้วว่าเอ้ยพอให้ปุ๊บต้องพร้อมเล่นจังหวะต่อไปแต่ก็มันก็มีอ่ะนะครับก็คือผู้เล่นคนอื่นก็มีให้เห็นอยู่นะครับผมให้ไปมี assist ด้วยนะครับให้ไปเจ็ดแล้วกันนะครับ เจ้าบ๊อบบี้เนี่ยผมว่าเป็นตัวที่เล่นได้โอเคเลยนะครับลูกที่เฮนโดเปิดไปเนี่ยนะครับเจ้าบ๊อบบี้ก็พยายามที่จะเก็บ คือเราก็เห็นอยู่ว่าในบรรดาแนวรุกทั้งสามตัวเนี่ยเจ้าบ๊อบบี้เนี่ยความเร็วน้อยที่สุดแต่ว่าการเก็บบอลการช่วยในแดนกลางเนี่ยเจ้าบ๊อบบี้ช่วยได้เยอะเยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นต้องให้เครดิตนะครับว่าเจ้าบ๊อบบี้เนี่ยก็ทำหน้าที่ดีจังหวะที่ได้ประตูแรกเนี่ยเจ้าบ๊อบบี้ก็ พยายามที่จะเล่นแล้วก็ พอบอลเนี่ยมัน control ไม่อยู่เนี่ยก็เข้าไปกดดันนะครับกดดันคัมเพิลนะครับจนทำให้คัมเพิลเนี่ยต้องรีบจ่ายแล้วก็บอลเนี่ยมันจ่ายน้ำหนักผิดนะครับโครสมันไม่พร้อม ก็หลุดมาให้ซาร่าเนี่ยที่ฉกเข้าไปแล้วก็ไปยิงนะครับเพราะว่า เครดิตในลักษณะอย่างนี้เนี่ยแล้วก็ในช่วงแรกในเกมของเรากระชับก็เพราะการเคลื่อนที่ของเจ้าบ๊อบบี้แหละบ๊อบบี้เนี่ย เป็นผู้เล่นที่เคลื่อนที่เยอะที่สุดของ liverpool นะครับก็ผมไปให้ให้ไปที่เจ็ดนะครับ ซาดิโอมาเน่ ก็ครึ่งแรกนะครับก็ถูกสิงเลยนะครับก็คือไม่ว่าจะจับบอลยังไงเนี่ยถูกเข้าก่อนตลอดนะครับเล่นยากมากนะครับแต่ว่าหลังจากที่คู่ต่อสู้เสียใบเหลืองแล้วเนี่ยผ่านไปสักยี่สิบนาทีเนี่ยนะครับ คู่ต่อสู้ก็พยายามที่ลดจังหวะการเข้าบอลในลักษณะก็คือถึงไหนถึงกันเข้มข้นนะครับทำให้มาเน่นี่พอมีเวลาพอสมควรแล้วก็จังหวะ หลุดเดี่ยวก็ไปยิงเนี่ยนะครับก็ต้องให้เครดิตมาเน่นะครับ ผมให้ เจ็ดจุดห้า แต่สำหรับโมซาร่าเนี่ยผมให้ man of the match ในเกมนี้นะครับเพราะว่า จริงๆอยากให้จะเฮนโดนะแต่ว่า มันก็ยังมีจุดที่มันมันไม่เนียนอ่ะคือ ยังมีจังหวะที่คู่ต่อสู้คุกคามไปถึงอาริซง แต่ซาร่าเนี่ยนะครับ เป็นคนที่ จมูกไวแล้วก็ชิงจังหวะในจังหวะที่คู่ต่อสู้พลาดนะครับแล้วก็หลุดเข้าไปไปยิงประตูมันทำให้เกมที่มันอึดอัดเนี่ยนะครับมันคลายความอึดอัดลงคือผลของประตูแรกเนี่ยมันมีผลทางจิตวิทยาสูงมากนะครับ แล้วก็ทำให้ลูกที่สองมันมาง่ายไม่งั้นมาเน่เนี่ยก็ไม่มีพื้นที่เยอะพอนะครับเพราะว่า ถ้าถ้าเกมมันยังบีบๆกันอยู่เนี่ยนะครับ ทางไลป์ซิกเนี่ยก็คงจะไม่เสี่ยงตายนะครับก็คือเล่นแบบคามิกาเซ่เลยนะครับก็คือ ต้องได้นะครับถ้าเสียก็ต้องยอมนะครับแล้วก็เสียประตูให้มาเน่นะครับทั้งสองคนเนี่ยผมให้ไปที่ เจ็ดจุดห้า ทั้งคู่นะครับ แต่ว่าซาร่าเนี่ย ผมให้มากกว่ามาเน่หน่อยหนึ่งนะครับก็คือให้เป็น Man of the Match ก็คือ เจ็ดจุดห้า บวกนิดๆนะครับเพื่อให้ได้โควต้า Man of the Match ส่วน ตัวที่เปลี่ยนตัวสำรองลงไปทั้งออกทั้งบิ๊กชักเนี่ยนะครับ ช่วยอะไรไม่ได้มากนะครับผมให้ไปหกทั้งคู่นะครับก็พยายามอยู่นะครับแต่ว่า มัน เกมของคู่ต่อสู้เนี่ยคือตอนนั้นเนี่ยทำยังไงเพื่อให้ได้บอลเร็วที่สุดแล้วก็สองตัวนี้เนี่ยนะครับก็ยังไม่คุ้นกับจังหวะของเกมแต่ก็ช่วยเยอะวิ่งเยอะจริงนะครับ แล้วก็ส่วนเนโก้วิลเลียมเนี่ยผมไม่มีคะแนนให้นะครับคือลงไปก็ตามแท็กติกแหละนะครับ ใน ยู ซี แอล เนี่ยสถานการณ์ดีขึ้นเยอะเลยพรีเมียร์ลีกตอนนี้หล่นมาอยู่ที่หกแล้วนะครับผมทำคลิปไว้ก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับก็คือตอนนั้นยังไม่มีเกมของเวสต์แฮมกับเชลซีนะครับ กลับไปโฟกัสใน พรีเมียร์ลีกซึ่งจะเป็นเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้นะครับ เอเวอร์ตันเองเกมล่าสุดก็เพิ่งแพ้นะครับแพ้มาทั้งคู่นะครับก็อาจจะเป็นเกมที่เข้มข้นก็ได้เตะดึกๆของคืนวันเสาร์นะครับเที่ยงคืนครึ่งนะครับก็ต่อเช้าวันอาทิตย์แหละ ก็ใน ยู ซี แอล ถือว่าทุกอย่างทำได้ตามเป้าและเหลือเก็บงานอีกครึ่งหนึ่งแล้วหลังจากนั้นก็ไปลุ้นการจับสลากนะครับสวัสดีครับ